เด <hi> ี๋ยวด้พี่น้องเดี๋ยวมนดีอ่จวดจวดมันยุบมันี่จวดจะบาดเลยครับพญ่ตูคนมานีเนาะเมนูมานีเากะหอยกับพี่น้องเนาะแกงกุ้ไหมโอ้ข้าวจหมีแคหน้อยขาแกงข้าวบะหน้าข้าวแกงข้าวอันนี้ยิ่ีมากยามยามหน้าพญ่ตูแล้วมานีนะเป็นที่อย่างมนนีนะทั้งหอยทั้งนอไมมเป็นปาซัดปลาพัดพัดหอยอ๋อพญายูขาดอืมจับบาดมัหอย ปักคาคาสุดยอดที่ก้อหอยเนีพี่น้องเนาะเก็ข้าวกันจักบานท่าไอ้บอยเห็นไห้บบาน้องออหนองไม้ขี้หน่มองหองไม้เอันนี้บอไอ้บอยน่าหน่อไมี้หรอเห็นได้คนนหนดีเจอจะเจอกระองไม้ขี้ห่มคลองบดเจอก็ะเดื่องไม้ขี้ห่มคลองบอบอคนไอ้บอยเนาะก้าว่าสินอกหนองไม้ขี้ห่มคลองจักหยก สองโยกวะสองโยกไรพ่อก็สองโยกไลรบอกน้องไม่คิดหนุของคอมเมนต์เข้ามาอยากเจอกันออกไหมเนาะเออหนุ่มไม่คิดหนุ่มองโอเคโอเคดีที่ทีสวรรค์นั่นี่เอออยู่สวรรค์น่ะเขตเนาะขายกอนเนาะร้ารขายกันวะอืมเอาบ่อเอออยากเจอกันอองไหมคิดหนุ่มคล้องเนาะพี่น้องเนาะฝากซอกฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อบ่าวคุณเดชเออบ้านหน้าเด้อว่าบ่าวคุณเดชผ้าสุภพผ้า